สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม นายธันวาชาญศรี จะมานำเสนอการยืดเหยียดร่างกายของชนิดกีฬาเรือพายครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Detsit Phikulwongsawang
ท่าที่หนึ่งนะครับ ยืดหัวไหล่ครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ ท่าที่สองนะครับ ยืดกล้ามเนื้อแขนนะครับ ยกแขนขึ้นพับไปด้านหลังครับ ประมาณสิบวินะครับ และอีกข้างหนึ่งนะครับ ท่าที่สามนะครับ ยืดกล้ามเนื้อบริเวณปีกและอกนะครับ ยกแขนขึ้นประสานกันครับ ยืดขึ้นไปด้านบนครับ สิบวินะครับ ท่าที่สี่นะครับ ยืดกล้ามเนื้อลำตัวด้านข้างนะครับ มือไปทางด้านซ้ายก่อนนะครับ สิบวิครับ ต่อมาก็ด้านขวานะครับ สิบวิเช่นกันครับ ท่าที่หกนะครับ ยืดกล้ามเนื้อสะโพกด้านในครับ นั่งลงไปครับ สิบวินะครับ เจ็ดนะครับ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อน่องต้นขาด้านหลังนะครับ ก้มตัวลงไปนะครับ สิบวินะครับ
ท่าที่แปดนะครับ เอาขาซ้ายไขว้ขาขวา เอาแขนทั้งสองข้างยื่นตรงลงไปให้ตึง ทำเหมือนกันนะครับ ประมาณสิบวิ ท่าที่เก้านะครับ เอามือแตะสลับเท้าสองข้าง ครั้งละสิบ สิบครั้งนะครับ ท่าที่สิบนะครับ ยืดกล้ามเนื้อหัวเข่า